4 ราศีดวงกำลังมาแรง โดยเฉพาะด้านการงานโดดเด่นจะทำอะไรก็ไปได้สวย ก่อนจะไปรับฟังว่ามีราศีอะไรบ้าง ให้กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ อย่างไรก็ตามคำทำนายดังกล่าว ถือว่าเป็นเรื่องความเชื่อ เป็นเรื่องส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลค่ะ 4 ราศีดวงกำลังมาแรง โดยเฉพาะด้านการงานโดดเด่น จะทำอะไรก็ไปได้สวย ถึงขั้นก้าวหน้ารุ่งเรืองแบบสุดๆ แถมการเงินลงทุนหยิบจับอะไรก็งอกเงย แล้วยังมีโชคลาภเข้ามาทักทาย ได้แก่ ราศีมังกร ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 16 มกราคมถึง 12 กุมภาพันธ์ ชาวราศีมังกร ชีวิตเริ่มเข้าที่ การงานมั่นคง ได้รับความไว้วางใจ งานที่ได้รับมอบหมาย เสร็จทันกำหนด จะมีลังเลในการตัดสินใจอยู่บ้าง แต่ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เพื่อนร่วมงานเป็นที่ปรึกษาและร่วมแรงร่วมใจทำงานกันดี การเงินเริ่มมีเก็บออม มองอนาคตเป็นสำคัญ ทำให้ค่าใช้จ่ายไม่บานปลาย มีโชคลาภจากผู้ใหญ่ แต่มักได้มาเป็นสิ่งของหรือข่าวดี ราศีเมษผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม ชาวราศีเมษต้องทำอะไรหลายอย่างพร้อมกัน การงานก้าวหน้าแบบสุดๆ ทั้งนี้มาจากความเก่งกล้าสามารถของคุณ และการสนับสนุนจากผู้ใหญ่ ทั้งงานหลักงานเสริมโดดเด่นเป็นที่น่าจับตามอง ช่วงปลายมีการขยับขยายที่ดี การเงินถึงแม้จะเข้าซ้ายจ่ายขวา แต่ก็เป็นเพราะอยู่ในช่วงของการลงทุนเพื่อรอผลตอบแทน ซึ่งในอีกไม่ช้าคุณก็สมหวัง มีลาภจากการเดินทาง ราศีพฤษภผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 พฤษภาคมถึง 13 มิถุนายน ชาวราศีพฤษภต้องเกี่ยวพันกับผู้ใหญ่อยู่บ่อยๆ ให้ทำตัวนอบน้อมแล้วจะดี การงานกำลังเป็นที่จับตามองเพื่อโปรโมท เลื่อนขั้น เลื่อนตำแหน่ง คงต้องเร่งทำผลงานให้เข้าตา ช่วงกลางจะได้รับมอบหมายงานสำคัญ ขอให้คุณทำเต็มที่ การเงินสบายใจหายห่วง หากกำลังคิดทำเรื่องกู้ยืม ลงทุนจะได้รับความช่วยเหลือเป็นอย่างดี ช่วงปลายเงินทองเฟื่องฟู ดอกผลงอกงามได้รับข้อมูลฉับไว ตัดสินใจได้ทันที ราศีเมถุนผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 14 มิถุนายน ถึง 14 กรกฎาคม ชาวราศีเมถุนกำลังจะมีข่าวดี การงานเด่นด้วยผลงานและความสามารถหยิบจับอะไรดูประสบความสำเร็จทุกเรื่อง ทำงานด้วยความสบายใจ ผู้ใหญ่รัก เพื่อนร่วมงานสามัคคี ทำให้คุณทำงานอย่างมีความสุข หากคิดเริ่มต้นธุรกิจให้รีบลงมือ การเงินเต็มกระเป๋า สิ่งที่ลงทุนไปจะได้ดอกผลกลับคืน ช่วงกลางมีโชคลาภ คุณที่ชอบเสี่ยงจะได้ยิ้มออก หากกำลังเก็บออมเพื่อสิ่งหนึ่งสิ่งใด ความฝันเริ่มเป็นจริงแล้ว หากตรงกับราศีท่านใดให้คอมเมนต์เพื่อเปิดรับดวงได้เลยค่ะ